ม้วนด้วยเครื่องหนีบตรงมาจนเนี้ย37ม้วนมา20ปีแล้ว แต่ปัจจุบันเนี้ยเขาบอกว่าอันเนี้ยคือเทคนิคที่แบบดีที่สุดเลยผมทนผมแน่น ซึ่ง น่าจะจริงนะ เพราะสมัยก่อนเขาก็เบบี้ลิสกัน ที่เราเป็นเพราะ เรางบน้อยตอนเปิดร้านใหม่ <laughs> เราไม่ซื้อเครื่องม้วนผม <laughs> เฮ้ยเราอันเดียวให้จบอะไรประมาณเนี้ย
มาแล้วค่ะ โอ้ลูกค้าเต็มเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ แป๊บเดียวค่ะแม่ ได้เลยค่ะ มีตรงนี้โอนบัญชีเรียบร้อย
นี่ก็ได้นะเนี่ย
ค่ะได้มีทุกที่มีทุกโต๊ะตอนนี้
อ๋อเออ
มีทุกโต๊ะแล้ว อันนี้เขาทำแน่นเผื่อนะ มันก็เลยดูเป็นหลอดๆนะคะ อธิบายคนในคลิป เดี๋ยวจะบอกว่าอะไรทำไมหลอดๆ เราเอาแบบอยู่หลายวัน เพราะลูกค้าเขาชอบแบบอยู่หลายวันอะ